สวัสดีค่ะ จั๊กจั่นทนไม่ไหว ลั่น คุณต้องหยุดได้แล้ว จั๊กจั่นทนไม่ไหว โพสต์ลั่น คุณต้องหยุดได้แล้ว เรียกได้ว่าเจอกับมรสุมอย่างหนักเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา สำหรับกระแสดราม่าของนักแสดงสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริ ที่ช่วงนั้นกำลังจะแต่งงานกับเควัฒนาแฟนหนุ่ม ที่คบหากันมา สาม ปี ซึ่งทั้งคู่ถูกโยงเป็นข่าวดาราสาว แฟนมีโลกสองใบ วิวาห์ใกล้ล่ม ถึงแม้ว่าจั๊กจั่นกับแฟนหนุ่มเคนจะตอบกลับไปว่าไม่เป็นความจริง แต่ก็มีปมและประเด็นออกมาอีกหลายอย่าง จนบทสรุปสุดท้ายเหตุการณ์เกิดขึ้นจากอาบี ผู้จัดการสาวของจั๊กจั่นได้ออกมายอมรับผิดว่าตนเป็นคนปล่อยข่าวลือทั้งหมด แถมยังมีการแอบอ้างชื่อสาวจั๊กจั่นมาตลอดด้วย จนเจ้าตัวยืนยันที่จะฟ้องอดีตผู้จัดการส่วนตัวข้อหาหมิ่นประมาท กุข่าวคดีโลกสองใบ ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุด สิบแปด กันยายนจั๊กจั่นโพสต์ภาพข้อความผ่านสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่าด้วยที่ผ่านมาทราบว่าอดีตผู้จัดการได้มีการนำชื่อจั๊กจั่นไปแอบอ้างเพื่อเป็นการทำความเข้าใจที่ชัดเจน จั่นขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงว่าจั่นกับอดีตผู้จัดการไม่ได้มีการติดต่อใดๆต่อกัน ไม่มีการเกี่ยวข้องกัน ไม่ว่าในแง่มุมไหน ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการกล่าวอ้างเกี่ยวกับจั่นไม่ว่าเรื่องใด ขอชี้แจงไว้เข้าใจตรงกันตามนี้นะคะ พร้อมเขียนข้อความว่าเจออีกแล้ว คุณต้องหยุดได้แล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก สยามสตรีท ดอท คอม ขอบคุณค่ะ